เกี่ยวกับเรื่องงานนั้นๆ
ปกปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาราโสยถามณิโสติระโสยถา วิวาจันตุสาภโรโค วินาสตุมาเตภวานวันตรายโย สุขีทีกายโยโกภาวะอภิวาทนาสิเรสเนจังบุทธาปัจ เยโนจตารโอธรรมาวะทันติอายุวันโนสุขัง ภา รังอัฏฐาสิเมอากาสิเม ติเมตาสขาจะเมเปตานังทาคินทาชาปุเพกตมโนสรังนาหิรนวาโสโกวายาวัญญาปริ
สร้างบุญใหม่นั่นสร้างบุญใหม่เขาเฮ็ด มา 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 จังซี่ก็มีเนาะ หาจัดหนังสืออ่านแล้วเล่มไหนอีกโรคระบาดเนาะ ความโรคในเรื่องการเป็นอยู่เป็น
กับ คุณเพชรเสรีค่ะอยู่ที่
สระณังคัจฉามิ
ทุติย